แน่นอนว่าประวัติศาสตร์อิตาลีมีความเชื่อมโยงกับยุคกรีกโรมัน ไบเซนไทน์ หรืออาจจะพูดถึงกษัตริย์องค์ต่างๆที่สำคัญๆของอิตาลีครับ แต่ทว่าทำไมในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จนถึงปัจจุบัน กษัตริย์อิตาลีถึงหายไป ทำไมไม่มีบทบาททางการเมืองเหมือนกับพระสันตะปาปาแห่งนครรัฐวาติกัน โดยวันนี้เราไปดูทำไมอิตาลีถึงไม่มีกษัตริย์กันครับ การสถาปนาอาณาจักรอิตาลีให้เป็นปึกแผ่น มันเป็นผลพวงมาจากนักชาตินิยมอิตาลีกับผู้ที่จงรักภักดีต่อราชวงศ์ซาวอย เพื่อรวมชาติให้กลายเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวในการปกครองประเทศ โดยเราต้องเท้าความไปถึงการปฏิวัติในปีค.ศ. 1848 ได้มีการเคลื่อนไหวของผู้นำในการรวมชาติที่มีชื่อว่าจูเซปเป้ การิบัลดี นักปฏิวัติชาวอิตาลี ซึ่งเขาก็ popular ในหมู่ชาวอิตาลีทางตอนใต้ และมีชื่อเสียงในทั่วโลกในอุดมการณ์แบบสุดขั้ว การิบัลดีจึงเป็นผู้นิยมสาธารณรัฐในการนำพาอิตาลีไปสู่การรวมชาติในอิตาลีทางตอนใต้ ส่วนอิตาลีทางตอนเหนืออยู่ในความควบคุมของราชวงศ์ซาวอยแห่งราชอาณาจักรซาร์ดิเนีย ซึ่งเป็นรัฐของชาวปิเอมอนเต ซึ่งมีรัฐบาลอยู่ภายใต้การนำของอัครมหาเสนาบดีคามิโล เบนโซ เคาแห่งคาวัว ซึ่งมีความปรารถนาที่จะทำให้อิตาลีกลายเป็นปึกแผ่นด้วยเช่นกัน นอกจากนั้น กรุงโรมซึ่งเป็นรัฐของพระสันตะปาปา และเป็นเมืองหลวงของอิตาลี ก็ถูกชักชวนให้มารวมชาติด้วยกัน แต่ก็ไม่ได้สถาปนาอย่างเป็นทางการ ดูเหมือนว่าการรวมชาติของอิตาลีจะเป็นไปได้ด้วยดีครับ แต่กระนั้นก็มีเสี้ยนหนามที่ทำให้อิตาลียังไม่สามารถกลายเป็นปึกแผ่นได้ คือการที่หลากหลายอาณาจักรอยู่ในสภาพการเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นๆ อย่างเช่น การท้าทายจักรวรรดิออสเตรียในการทำสงครามประกาศเอกราชครั้งที่ 2 จึงสามารถปลดปล่อยราชอาณาจักรลอมบาร์ดีเวนิเซียให้หลุดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิออสเตรีย นอกจากนั้นการรวมชาติจึงต้องสร้างสัมพันธไมตรีกับอังกฤษและฝรั่งเศสในสงครามไครเมีย จึงทำให้ซาร์ดิเนียสามารถปลดแอกตัวเองจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ในปีค.ศ. 1860 เพื่อทำให้ความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสคงอยู่ต่อไป ซาร์ดิเนียจึงต้องให้ดินแดนบางส่วนแก่ฝรั่งเศส เมื่ออิตาลีสามารถรวมชาติได้ในระดับหนึ่ง ความตึงเครียดระหว่างผู้ที่สนับสนุนกษัตริย์กับผู้ที่สนับสนุนสาธารณรัฐก็ได้ปะทุขึ้น ในเดือนเมษายนปีค.ศ. 1861 การิบัลดีได้เข้าไปรัฐสภาของอิตาลีและท้าทายอำนาจของคาวัวผู้นำรัฐบาล โดยอ้างที่ว่าคาวัวเป็นตัวยุยงในการแบ่งแยกดินแดนอิตาลี อีกทั้งยังมีปัญหาเรื้อรังเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองระหว่างกองทัพราชอาณาจักรฝ่ายเหนือกับกองทัพของการิบัลดีทางตอนใต้ ในวันที่ 6 มิถุนายน ปีค.ศ. 1861 นายกรัฐมนตรีคาวัวได้ถึงแก่อสัญกรรม ท่ามกลางความขัดแย้ง ความวุ่นวาย ความแตกแยกที่เกิดขึ้น ทำให้ฝ่ายของการิบัลดีได้เปรียบในการควบคุมอิตาลี ในปีค.ศ.
1866 ออตโต ฟอน บิสมาร์ก นายกรัฐมนตรีแห่งปรัสเซีย ได้สร้างสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าวิกเตอร์ เอมมานูเอลที่ 2 แห่งอิตาลี ในการเชิญชวนให้อิตาลีมาเป็นพันธมิตรในการร่วมการทำสงครามออสโตรปรัสเซียน เพื่อแลกเปลี่ยนดินแดนเวนิสที่เสียไปให้กับอาณาจักรออสเตรีย ให้เข้าไปอยู่ในอ้อมอกของอิตาลี ในช่วงสงคราม อิตาลีทำการรบได้ห่วยแตกมาก จากปัญหาทางโครงสร้างทางกองทัพที่ไม่ดีเท่าที่ควร แต่บารมีความเก่งกาจของปรัสเซีย ก็ทำให้สงครามในครั้งนี้ อิตาลีได้รับชัยชนะไปพร้อมๆกับปรัสเซีย และได้รับดินแดนเวนิสที่เสียไปกลับมาสู่อิตาลีได้สำเร็จ ในช่วงปีค.ศ. 1870 ปรัสเซียก็ได้เชิญชวนอิตาลีร่วมกันทำสงครามฝรั่งเศสปรัสเซีย ซึ่งสงครามในครั้งนี้ อิตาลีอยากได้รัฐสันตะปาปากลับมาอยู่ในอ้อมกอดของอิตาลี ซึ่งรัฐดังกล่าวอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส พี่ใหญ่อย่างปรัสเซียจึงจัดให้ตามคำขอ อิตาลีจึงได้รับผลประโยชน์อันมหาศาลจากการร่วมทำสงครามกับปรัสเซีย กรุงโรมที่มีพระสันตะปาปาปกครองถูกราชอาณาจักรอิตาลียึดครองได้อย่างง่ายดาย และรวมชาติอิตาลีได้อย่างบรรลุผลสำเร็จ ถึงแม้จะสามารถรวมชาติได้อย่างสำเร็จ แต่การพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ก็ไม่ได้ดีตามครับ เพราะสภาพเศรษฐกิจของอิตาลีมีความห่วยแตกเป็นอย่างมาก การพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรม และการคมนาคมย่ำแย่ ปัญหาความยากจนของประชากรถึงขั้นวิกฤต ประชาชนไม่มีสิทธิในการเลือกตั้ง เว้นแต่พวกเจ้าขุนมูลนายพวกร่ำรวยไฮโซ หลังจากการรวมชาติของอิตาลี ความสัมพันธ์ระหว่างวาติกันกับอิตาลีมองหน้ากันไม่ติดเป็นระยะเวลากว่า 60 ปี ขนาดพระสันตะปาปายังประกาศพระองค์เองว่าเป็นนักโทษของวาติกัน คือแทบไม่มีความสำคัญแก่อิตาลี สถานภาพอันย่ำแย่ระหว่างวาติกันกับราชอาณาจักรอิตาลีจึงสิ้นสุดลงเมื่อปีค.ศ. 1929 รัฐบาลอิตาลีและสันตะปาปาสำนักวาติกันได้มีการลงนามในสนธิสัญญาลาเตรัน จึงทำให้ความสัมพันธ์ได้รับการฟื้นฟูและทำให้มันดีขึ้นครับ อำนาจสถาบันกษัตริย์ของอิตาลีเริ่มมีความเสื่อมถอย แต่การปกครองแบบกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของอิตาลีก็คงอยู่ไประยะเวลากว่า100 ปี จนทำให้จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ประชาชนต้องส่ายหัวกับสถาบันกษัตริย์ของอิตาลี นั่นคือสถานภาพของกษัตริย์วิกเตอร์ เอมมานูเอลที่ 3 ซึ่งชาวอิตาลีก็ได้กล่าวหาว่าเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้อิตาลีนำไปสู่จุดจบในระบอบกษัตริย์ ในเดือนตุลาคมปี 1922 กองกำลังชุดดำภายใต้การนำของเบนิโต มุสโสลินี นายกรัฐมนตรีของอิตาลี เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่พรรคฟาสซิสต์ของตนเอง เพื่อแลกกับผลประโยชน์และความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ เมื่อมุสโสลินีก้าวเข้าสู่อำนาจอันล้นพ้นในฐานะประมุขของประเทศ และกษัตริย์แทบเป็นหุ่นเชิดของมุสโสลินี เมื่อรัฐบาลฟาสซิสต์ใช้อำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด จึงกลายเป็นที่มาของเผด็จการฟาสซิสต์ จึงทำให้มุสโสลินีได้รับผลประโยชน์อันมหาศาล เมื่ออิตาลีได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 ในฐานะฝ่ายอักษะเป็นพันธมิตรร่วมกับนาซีเยอรมันกับจักรวรรดิญี่ปุ่น ในปีค.ศ. 1943 กองทัพอิตาลีเสียหายเป็นอย่างหนัก เมื่อประเทศต้องเข้าอยู่ในวงล้อมของฝ่ายสัมพันธมิตรในเกาะซิซิลี ในเดือนกรกฎาคมปี 1943 กษัตริย์วิกเตอร์ เอ็มมานูเอลที่ 3 สั่งปลดอำนาจของมุสโสลินีให้ลงจากตำแหน่ง พร้อมกับการจับกุมพวกฟาสซิสต์และก่อตั้งให้ปิเอโด บาดอกลิโอดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทน โดยพระองค์ทำไปเพื่อสถานภาพของสถาบันกษัตริย์ที่ต้องเผชิญกับวิกฤตขั้นรุนแรง และนำพาประเทศออกจากสงคราม แต่กระนั้นก็ไม่ได้เป็นผลครับ หลังจากการพ่ายแพ้สงครามของอิตาลี ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ปลดปล่อยกรุงโรม เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 1944 พระองค์จึงสละราชสมบัติ จึงทำให้มกุฎราชกุมารอุมแบร์โตขึ้นเป็นกษัตริย์แทน ผลพวงจากวิกฤตที่ได้รับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ทำให้อิตาลีสูญเสียทุกอย่าง เศรษฐกิจภายในประเทศพังพินาศย่อยยับ ความแตกแยกในสังคม และประชาชนถอยหลังให้กับสถาบันกษัตริย์ที่พวกเขาไม่มีความจงรักภักดีอีกต่อไป อีกทั้งสถาบันกษัตริย์ยังเอาพวกฟาสซิสต์เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในประเทศกว่า 2 ทศวรรษ ในช่วงที่ฟาสซิสต์เรืองอำนาจ สถาบันกษัตริย์จึงกลายเป็นสิ่งที่ล้มเหลว เนื่องจากทำให้ระบบเศรษฐกิจตกต่ำถึงขีดสุด ประชาชนชาวอิตาลีตอนเหนือมีความมั่งคั่ง แต่ในทางกลับกัน ประชาชนชาวอิตาลีทางตอนใต้แร้นแค้น ไม่มีอันจะกิน จึงทำให้ประชาชนในประเทศต้องตัดสินใจไม่เอาสถาบันกษัตริย์ในอิตาลีอีกต่อไป เมื่อเจ้าชายอุมแบร์โตที่ 2 ขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ได้เผชิญกับภัยที่อาจกลายเป็นสงครามกลางเมือง แรงกดดันจากมหาชน จึงทำให้เกิดการเรียกร้องให้มีการจัดลงประชามติ โดยให้ประชาชนในประเทศโหวต โดยมีตัวเลือกคือสถาบันกษัตริย์คงอยู่ต่อไป หรือเปลี่ยนผ่านสู่สาธารณรัฐ จึงทำให้วันที่ 2 มิถุนายน ปีค.ศ. 1946 ประชาชนเลือกที่จะไม่เอากษัตริย์ และต้องการระบอบสาธารณรัฐในการปกครองประเทศด้วยร้อยละ 54 จากคะแนนเสียงทั้งหมด จึงทำให้อิตาลีกลายเป็นสาธารณรัฐอย่างเป็นทางการ ราชวงศ์ซาวอยกลายเป็นตัวปัญหาของสังคม จึงทำให้เชื้อพระวงศ์ที่เป็นผู้ชายถูกจับขังเข้าซังเต และท้ายที่สุดราชวงศ์ซาวอยก็ล่มสลายในปี 2002 ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อีกทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ